สัปดาห์หน้านะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับสำหรับ รายการของ Max มวยไทย The Spirit of Siam Max โฟร์ Man Central ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Max มวยไทยกับเซ็นทรัลพัฒนา ก็หรือว่า เซ็นทรัลนั่นเองนะครับ ก็จะไปจัดที่เซ็นทรัลมารีนาเอาท์เลทในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็คู่เอกนำรายการยอดไก่แก้วนะครับ จะเจอกับนักชกจากพม่าก็คืออาล่าวินนะครับ ก็รอไปติดตามนะครับติดตามผ่านช่องทางออนไลน์ของ Max มวยไทย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ ก็แล้วที่สำคัญมีมวยรอบคู่ชิงมวยรอบพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมกับ ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ก็ไปติดตามกันนะครับซูเปอร์แบงค์นะครับ เจอกับเพชรกิติศักดิ์แล้วก็ยอดนักรบเจอกับพังพรดำนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งที่ ผ่านพ้นสำหรับมวยรอบมาชิงกันในวันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับขอบคุณครับ
เงินรางวัลหลักแสนเหมือนกันเงินรางวัลหลักแสนเหมือนกัน
เงินรางวัลหลักแสน
อ่า
นะครับสำหรับ แชมป์ทั้งสองรุ่นนะครับ ห้าสิบแปด แล้วก็ หกสิบเอ็ด
ครับ
นะครับ ไปติดตามกันที่เซ็นทรัลมารีนาเอาท์เลทก็ติดตามรับชมฟรีสำหรับใครที่ไปติดตามที่ ลานหน้าศูนย์การค้านะครับ
แล้วถ้าไปไม่ได้ต้องติดตามช่องทางไหนครับ
ออนไลน์นะครับของ Max มวยไทยทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ติดตามได้เลยนะครับ
อืม